ครับส่วนในหม้อนี่สิบ่ใส่น้ำเลยนะครับ ปิดฝาไว้ก็น้ำใส่ข้างบนครับกับข้างหม้อ สักถึงสิแก่ปานใดก็ช่างครับฉลอง200ซับแรกครับผมกะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมจอเจเจฟาร์มครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวมาชมกันครับกินข้าววันนี้ก็กินข้าวกับคุณแม่นะครับก็จะมี เป็ดอบไอ้น้ำ เมนูหลัก แล้วก็แมงอีนูน ขัวแมงอีนูนครับ ที่ไปจับมาแล้วก็มีเอียง
หมกหนู
มีหมกหนู มีขัวแมงอีนูนแล้วก็
ยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้นครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจอเจเจเจฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มีเมนูมาฉลอง 200 subscribe แรกก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับที่กรุณาเข้ามารับชมนะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ครับ ก็วันนี้ก็มีเมนู วันนี้มารังสรรค์เมนูมีเป็ดมาหนึ่งตัวนะครับ มารังสรรค์เมนูเป็ด ใต้น้ำครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำด้วยครับ ลนให้มันเหลืองๆครับแล้วก็มา ลนมาเหลืองๆแล้วก็ มาหนึ่งนะครับหนึ่งใต้น้ำนะครับเป็นเมนูเป็ดใต้น้ำครับผม เครื่องปรุงกะซิมี่นะครับเครื่องปรุงของ โอเป็ดนะครับเป็ดใต้น้ำนะครับกะซิมี่กระเทียมนะครับ กระเทียม แล้วก็ขมิ้นนะครับขาดไม่ได้กระเทียมขมิ้นนะครับ บอกเอาห่างมันออกจักหน่อย ขมิ้น ตะไคร้นะครับตะไคร้ สีไข่นะครับข่า แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสูตรครัวบ้านๆนะครับ ก็เดี๋ยวหั่นตำเลยนะครับ ตะไคร้แล้วก็หั่น ให้มัน ตำง่ายๆนะครับ ตะไคร้ ใส่เยอะๆครับ ใส่เครื่องเยอะๆ ปลูกเองครับ ระดับคาวครับตะไคร้ ใส่สมุนไพรหลายๆครับ อาหาร ทางอีสานเฮานะครับ เป็ดอบใต้น้ำรอบนะครับ เนื้อเป็ดนี่มันสิ มี ความ เหนียวๆกว่าไอ้ ไก่นิดนึงครับ texture เขาเรียกว่าอย่าง texture ของมันมันสิดีกว่า ไก่นะครับมันสิมีความเหนืดๆแหน่จักหน่อย ยามเฮ็ดให้มันเปื่อยๆแล้วมันก็สิ เวลาเคี่ยวมันจะนุ่มๆนะครับ ใบมะกรูดก็หั่นเลยนะครับ หั่นฝอยๆแล้วก็ลงไปตำนะครับ ใบมะกรูดสักนิดนึง ข่า ใส่ข่าครับ ข่าเข้ากับหั่นใส่อย่างน้อยครับ ครับ ข่าแล้วก็ ใส่พริกแห้งนะครับ สักนิดนึง เพื่อเด็กกินด้วยครับไม่ต้องใส่เยอะ ใส่อย่างน้อย เพราะเราจะมีพริกไทยพริกไทยไม่มีพริกไทยเม็ดครับวันนี้ก็ใส่เป็นพริกไทยผงเขาเลยกัน แล้วก็เกลือ ครับก็มี กระเทียม ขมิ้นข่าตะไคร้ นะครับใบมะกรูดพริกเล็กน้อยครับแล้วก็ใส่เกลือ ตำร่วมกันเลยครับเครื่องของเขานะครับเครื่อง เป็ดอบไอน้ำครับ ครับก็ตำเครื่องนะครับตำเครื่องแล้วก็ ค่อยเอาไปใส่เป็ดอีกที่หนึ่งนะครับ ตำให้มัน ละเอียดละเอียดจักหน่อยครับ เครื่องสมุนไพรบ้านเฮาครับผม ครับ เหลืองๆแบบนี้มาเริ่มปรุงกันเลยครับ ใส่เครื่องลงไปครับ เครื่องที่ตำไว้นะครับ ใส่เครื่องลงไป ผงปรุงรสจักหน่อย ผงปรุงรสนิดนึงครับตัวเกลือเขาใส่ไปหลายเติบแล้ว ผงปรุงรสจักหน่อย แป้งนัว หน่อยนึง น้ำมันหอยอีกนิดนึง เพิ่มรสชาติครับ น้ำปลาร้า เพื่อความนัวเลิก จักหน่อยครับ ซอสปรุงรส รสอูมามิจักหน่อย พริกไทยมันมีพริกไทยเม็ดครับ ก็มันนี่ก็ใส่เป็นพริกไทยผงไว้แล้วกัน ครับก็ คนคนคน เข้ากันครับเดี๋ยวไปเบิ่งในหม้ออีกทีหนึ่งนะครับผม ครับก็เลือกหม้อที่มัน ไก่ในเฮาจะใส่หม้อนี่นะครับส่วนตัวนี้เอาไปปิดปากแล้วก็เอาน้ำใส่นี่นะครับ เอาน้ำใส่ข้างบนโดยในหม้อนี่บ่ใส่น้ำนะครับในหม้อนี่บ่ใส่น้ำนะครับ ไก่ที่เฮาหมักไว้นะครับก็ใส่ลงไปเลยครับ เอ้ยไก่ครับนะเป็ดที่เฮา หมักไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับ ส่วนหัวนี่สิ ย่างหัวทาบี ครับส่วนในหม้อนี่บ่ใส่น้ำเลยนะครับ ปิดฝาไว้ก็น้ำใส่ข้างบนครับก็ข้างหม้อ สักถึงสิแก่ปานใดก็ช่างครับ บ่ว่าสิเป็นไก่เป็นเป็ดสิแก่ปานใดก็ช่างบ่เกิน6น้ำครับ ได้กินแบบเปื่อยแซ่บเลยครับแต่ต้มเหมือนน้ำเป็นถังอะเทศจังซี่ หยาบปานใดก็เปื่อยครับเดี๋ยวมาลองครับ6น้ำได้ผลครับ อาจจะประมาณ5น้ำนี่ก็ได้ผลแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับก็ปิดฝาครับ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะครับข้างไฟ ตัวนี้ใส่ลงไป แจบแจบแจบ ปิดให้แจบแจบเลยครับว่าแจบไม่ใช่ใหม่ครับเดี๋ยวผมไปเอาผ่ามาพันรอบอีกรอบหนึ่งผ่าชุบน้ำพันนะครับ รอบหนึ่ง เอาน้ำใส่ข้างบน น้ำใส่ข้างบนแล้วกะว่า น้ำข้างบนห้อนกระทายออกน้ำข้างบนห้อนกระทายออก5 ถึง 6น้ำถ้าแก่ๆนะครับถ้าว่าแก่ประมาณ3น้ำมันก็ได้กิน ถ้ามันแก่ๆหยาบๆหรือว่าเป็ดนี่ประมาณ5-6น้ำได้กินแท้แน่นอนครับครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับ ครับตอนนี้น้ำก็ เริ่มห้อนแล้วครับ กับเปลี่ยนครับน้ำหนึ่งนะครับ ถ่ายออกนะครับถ้ามันบ่ถ่ายออกมันสิใหม่นะครับ ถ้ามันห้อนเราก็ถ่ายออก หาน้ำได้ผลครับ ถ่ายออกนี่อย่าไปเปิดเบิ้งนะครับ อย่าไปเปิดเบิ้งนะครับถ่ายออกเลยหมูใหม่รับประกัน ครับถ่ายออก ครับก็ข้างไปอีกจนกว่าน้ำมันร้อนเท่ากับถ่ายค่อยถ่ายออกอีกครับ ยำๆมันสิ5-6น้ำได้กินครับบ่โดน เปื่อยแท้แน่นอนถ้าต้มเอานะครับเหมือนน้ำเป็นถัง ถ้ายำๆมันสิต้มเอาเหมือนน้ำเป็นถังครับเมื่อนี้ก็ อีก ท้ายไปแล้ว1 2ก็อีกประมาณ3-4น้ำเดี๋ยวมาดูผลนะครับว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บจังใดขนาดใดกะมื้อนี้กะมาเฮ็ดเมนู ฉลอง200ซับแรกครับผมกะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมจอเจเจฟาร์มครับขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวมาชมกันครับ
ก็เอาเขาไปเปิดกัน
กับนี่ก็เป็นเมนูพิเศษครับ แมงอีนูนครับ เคลื่อนแมงอีนูนยังไง
นวลแดง
แมงอีนูนแดงครับผม ก็เอาขี้มันออกก็ปีวแม่
อืม
แล้วก็เอาไปทอดครับ ไปทอดไปแกงก็ได้ครับแมงอีนูนแดงครับ แต่ซื้อเพื่อนนั่นตัวละ50 ตังค์นะครับ แต่นี่ไปขุดมาเองครับผม ได้มากเกือบว่า 2,000 ตัวครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมารังสรรค์เมนูกันครับ ครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ 4-5 น้ำแล้วนะครับกับผมไปเตะบอลกลับมาแล้วครับ กับมีผู้ซอยเพิ่นเปลี่ยนน้ำไว้ให้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่า เป็ดอบไอ้น้ำเขามันสิ เป็นอาตาเป็นยังไงครับ ดูนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นไงแถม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 ว้าว เป็ดใต้น้ำของเราขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะครับน้ำยังออกมาเต็มเลย เดี๋ยวไปดูตอนกินเลยครับผมโอเค ไปแฟตก็ได้แจ้งใช่ไหม ครับผมตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยครับ ก็กินข้าววันนี้ก็กินข้าวกับคุณแม่นะครับก็จะมี เป็ดอบไอ้น้ำเมนูหลัก แล้วก็แมงอีนูน ขัวแมงอีนูนครับ ที่พี่จำมาแล้วก็มีเอียง
หมกหนู
มีหมกหนู มีขัวแมงอีนูนแล้วก็
ยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้นครับ นี่ครับมาชิมเป็ดอบไอ้น้ำครับ ใช่ครับ อันนั้นไม่ค่อยได้ใช้น้ำแล้วน้ำมาใส่เยอะแยะเลย นี่กับข้าวเหนียวครับ
โอ้มานั่ง
เอากินข้าว จะ ลองเอาไปเฮ็ดตามมึงได้ครับแต่เดี๋ยวผมลองวิธีเฮ็ดให้เบิ่งครับวันนี้กินข้าวครับคุณแม่ครับ
อีหยัง บ่กินบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้จอเจเจฟาร์มกับ ฝากไว้เท่านี้ครับกินข้าวต่อครับมาเลยครับกินข้าวครับสวัสดีครับบ๊ายบาย